แต่ไม่รู้กินได้ไหม ขนจะมีขน มียางด้วย สวัสดีค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเห็นหญ้าที่ออกในน้ำนะคะ เต็มเลยค่ะ เขียว สวย เต็มน้ำเลย แล้วก็ไม่รู้มีนกมีอะไรนะคะ เสียงดังดังอยู่แถวๆนี้ นั่น แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะ เดี๋ยวค่ะเราจะตามไปดูว่าเขาคืออะไรค่ะเราเดินมาก็ถึงที่บันไดที่จะเข้าไปสู่เส้นทางทรหดแล้วนะคะ เดินขึ้นไปตรงนี้ซ้ายขวาก็ไปได้ค่ะ ค่ะเราจะลองเดินไปทางซ้ายนะคะ จะซึ่งจะจะห่างหลายกิโลอยู่นะคะ เดี๋ยวค่ะเราจะพาขึ้นไปดูว่าจะเดินทางกี่กิโลเมตรนะคะ โอเคค่ะ นี่ไงป้ายที่ขาเราเดินขาเราขึ้นมาจากทางนี้นะคะ แต่ขาเราจะไปทางนี้ค่ะ อันบนนี้นะคะ Ranger Station นะคะ สามกิโลเมตรนะคะ นี่ก็ไปตรงนี้ แล้วค่ะเราจะลงไปที่วินโซปักนะคะ เราไปเจอกันว่าค่ะเราจะถ่ายอะไรมาให้ดูบ้างนะคะ ทางซ้ายมือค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 ือเส้นทางที่ขาเราจะไปนะคะ จะมีขึ้นเขาลงเขา ตรงนี้ก็จะไปที่หน้าเขื่อนเหมือนเดิมค่ะ แต่ค่ะเราไม่ไปนะคะ ค่ะเราจะไปลงอีกที่หนึ่ง ข้างหน้านู้น เดินในนี้ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะคะ มีแต่สว มีแต่สวขึ้นมาเดิน ไม่ต้องทำงานนะคะ ต้องเดินในป่า มากันเป็นกลุ่มเลยอันนี้ก็ไม่รู้รูอะไร มีผลไม้ป่าด้วย สุกแล้วนะเนี่ย มีเยอะด้วยดู แต่ไม่รู้กินได้ไหม ขนจะมีขน มียางด้วย เดี๋ยวค่ะเราจะพาขึ้นเนินก่อนนะคะ คนนี้เมื่อกี้เดินผ่านขาเลาะข้างใน ตรงนี้ไงที่มีกอไผ่ใหญ่ๆอ่ะ นานแล้วไม่ได้มาเดินทางนี้นะคะ ข้างบนนี้ข้างในนี่จะมีบ้านคน ตรงนี้มีแดดส่องสงสัยต้นไม้ล้มไปละ แดดส่องเข้ามาถึง ขึ้นเขาลงเขานะคะ ทางนี้ค่อยๆเดิน ค่ะแล้วค่อยๆไป เดี๋ยวภาพจะแกว่งจัดจะทำให้เวียนหัว วันนี้ค่ะเราเอาถุงมาด้วย ไม่รู้จะได้เจอไหม ถ้าได้เจอเห็ดค่ะเราก็จะเก็บ ข้างหลังค่ะเรามีคนเดิน ค่อยๆเดินบางทีอาจจะเจอ เจอบังเจออะไรอยู่แถวๆนี้ เมื่อกี้ก็เจอบังอยู่ข้างในนะคะ แต่ตัวเล็ก นี่มีทางลอดเข้าไป แต่ขาลอดจะไม่เข้านะคะ อันตราย ไม่รู้ใครแอบอยู่ข้างในนั้นก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ขาลอขอเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเจออะไรค่ะ จะขาลอจะถ่ายให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ขาลอมาเจอสิต้นไม้ที่เมื่อกี้ที่สวเขาพูดคุยกับขาลอนะ นี่ไงไปนี่ไง ที่เขาสมัยก่อนเอาห่ออาหารน่ะ แอ ไทย ตรงนี้ทึบเดินช้าๆอาจจะเจอหมูป่านะคะ ต้องเงียบๆ ถ้าเสียงดังเขาจะหนีหมดนะคะ หมูป่าทางนี้กลัวคน ข้างทางจะมีรอยคุ้ยของเขานะคะ มากลางคืนเนี้ยแน่นอนเลย นี่ดงไผ่เจอแล้ว หน่อไม้แก่โอเคค่ะ เดี๋ยวค่ะเราถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าเจออะไรค่ะ เจ้าจะจะจะเก็บภาพมาให้ดูค่ะ เดินมาตรงนี้ค่ะ เราเจอเห็ดค่ะ เห็ดนี้ค่ะ เราคิดว่ากินได้นะคะ แล้วตรงที่ข้างขาล้อนี่ก็มีรอยคุ้ยของหมูป่า สวมากันอีกแล้ว เสียงนกเพราะเพราะรอยคุ้ยหมูป่ามาคนเดียวแต่เจอเพื่อนๆข้างในนี้นะคะ ไม่ไม่น่ากลัวนะคะ ขาเลาะมาที่นี่ครั้งแรก เพราะขาเลาะหลงเข้ามา ถ้าไม่หลงเข้ามาก็จะได้ ก็จะไม่รู้จักที่ที่นี้นะคะ แล้วก็แอบถ่ายคน สบาย มาครั้งเดียวค่ะ เลาะชอบไปที่ไหนไปครั้งเดียวก็จำที่ได้นะคะมีเสียงน้ำไหลอยู่ตรงนี้ ขึ้นเนินนะคะ ค่ะ เราจะไม่ถ่ายตอนขึ้นเนินนะคะ เพราะว่าจะหอบเดี๋ยวค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบน เราจะไปถ่ายข้างบนให้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ